ติดลิ้นเลยนะครับ เวลาเราทานเสร็จเนี่ยไปกินน้ำรสชาติของน้ำจะหวานมาก หวานมากครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ อยู่กัน ในสวนยางอีกแล้วนะครับ วันนี้มากรีดยางนะครับอันนี้ ก็ นั่งพักนะครับ วันนี้นะครับก็ ผมจะพาเพื่อนๆไปเดินดูในสวนยางนะครับ ว่าสวนยาง รกๆแบบนี้นะครับ จะมี ผลไม้หรือว่าผลไม้อะไรที่ เราสามารถ กินได้บ้างนะครับผลไม้บ้านๆผลไม้ป่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ สวนยางรกมากนะครับ ขึ้นมา ตัดมาถางสักวันนะครับรกมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับผม ต้น พร้าวนกคุ่ม นะครับ พร้าวนกคุ่ม หรือว่าภาษา ทางการเรียกว่าต้น หว่านสากเหล็กนะครับหว่านสากเหล็ก ต้นมันก็คล้ายๆ พืชจำพวกปาล์มนะครับอยู่ตระกูลจำพวกปาล์ม เอ๊ะเราเจออะไรนี่ เจออะไรด้วยครับเนี่ย โอ้ ตั๊กแตนตำข้าว นะครับ ตั๊กแตนตำข้าว แอบอยู่นะครับแอบอยู่รอ สงสัยจะรอเหยื่อ ดูสิครับ ว่ามีไหม มีลูกไหมต้นนี้ไม่มี ดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้มีไหม ไม่มีเหมือนกัน อ๋อมีครับนี่ เจอแล้ว ลูกของมันนะครับ ลูกของมัน โอ้สุกครับสุก ลูกของมันนะครับจะอยู่ ข้างลำต้นติดกับพื้นดินเลย นะครับ ได้มา 2-3 เม็ดนะครับ ใครที่ว่าอยู่ ตามชนบทตอนเด็กๆนะครับ ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ตามชนบทอยู่ตามสวนยางนะครับ ก็น่าจะรู้จักกันดี ก็รสชาติของมันนะครับหวานติดลิ้นเลยนะครับ เวลาเราทานเสร็จเนี่ยไปกินน้ำรสชาติของน้ำจะหวานมาก วิธีการกินนะครับก็กินแบบนี้เลยครับ เช็ดล้างให้สะอาดครับ แล้วก็กิน หวานมากครับ โอ้ย สุดยอดครับหวาน พร้าวนกคุ่มนะครับ ผมเคยลองหาข้อมูลนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นยาด้วยนะครับ เป็นยาสมุนไพรด้วย ครับ เกี่ยวกับเรื่อง เป็นยาว่านชักมดลูกอะไรสักอย่างเนี่ยครับจำไม่ได้เหมือนกัน พอดีว่าผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสมุนไพรสักเท่าไหร่นะครับ รสชาติหวานๆมาก เดี๋ยวเราไปหาต่อกันนะครับ เดินหาดูกันครับว่า มีอีกไหม หวานมาก อ๋อ นั่นไงครับ มาเจอกอใหญ่เลยครับ ดูนะครับว่าจะมีไหม บางที ต้นใหญ่ๆก็ไม่มีนะครับ โอ้ อันนี้ ยังไม่เป็นลูกนะครับ อันนี้ยังอ่อน ไม่มีครับ ตัวนี้ มีไหมอ๋อ นี่ครับ มีครับ มีตัวนี้ ตัวนี้มีนะครับ แต่ว่า มันยังอ่อนนะครับ ยังอ่อนอยู่ นั่นไงครับเพื่อนๆเจอแล้วครับผมผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ลูก ตาเป็ดตาไก่นะครับอันนี้ลูกตาเป็ดตาไก่ ลูกสีแดง สวยมาก ผลของมันนะครับกินได้ อุ้ยอุ้ยหล่น เนี่ยเสียดายตะกี้กินพร้าวนกคุ่มไปนะครับ เลยบอกรสชาติค่อนข้างยาก ลืมเนื้อนะฮะเนื้อ มีเมล็ดข้างในด้วยนะครับ ยุงเยอะ มีเมล็ดข้างในด้วย นะครับ เรากิน เนื้อข้างนอกนะครับ ส่วนเมล็ดมันเนี่ยก็ทิ้งไปนะครับ เม็ดนี้ครับทิ้งไปเลย ขวาดขมนะครับ ยุงเยอะครับยุงเยอะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาผลไม้ อย่างอื่นต่อครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับต้นเหม นะครับ ต้นเหมมีเยอะเลยนะครับต้นเหมหรือว่าต้นโครงเครง ครับลูกของมันก็ ไอ้ต้นนี้ก็จะเป็น ลูก สีส้มๆสี ผลสุกเป็นข้างในจะเป็นสีส้มๆส้มๆเหลืองๆนะครับ ตอนสุก พอสุกเต็มที่เนี่ยก็จะ หวานอร่อย มีอีกชนิดหนึ่งครับอีกชนิดหนึ่งก็เป็น ผลสุกข้างในสีดำๆนะครับ สีดำพอกินเนี่ยจะติดฟันติดลิ้นดำเลยครับใครตอนเป็นเด็กๆนะครับใครที่ว่าอยู่แถวชนบทก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ นี่เจออีกแล้วครับลูกตาเป็ดตาไก่ นะครับ เนื้อของมันข้างในนะครับ ผลสุกของมันนะครับถ้าเกิดว่า สุก ไม่ดีนะครับ สุกไม่ดีสุก ยังไม่เต็มที่นะครับก็ค่อนข้างจะขวาดๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยอร่อย แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราทานผลสุกเต็มที่เนี่ยก็รสชาติจะหวานนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นยาสมุนไพรด้วยนะครับ อ๋อนี่ครับเพื่อนๆเราเจอเข็มป่าด้วยครับผมเข็มป่า นะครับ เป็นต้นเข็มเหมือนกับเข็มบ้านครับแต่ว่าเพียงแค่เป็นสายพันธุ์ที่ขึ้นอยู่ในป่านะครับ ลูกของมันก็เหมือนกันนะครับ กับเข็มบ้าน เหมือนกันนะครับ นี่ดอกของมันนะครับ มีเจ้าของด้วยนะครับ แดง โอ้โหมาเฝ้าเลยครับ มันแดงครับลูกของมันนะครับก็เป็นเหมือน เข็มลูกเข็มบ้านๆเหมือนกันเลยนะครับลูกของมันกินได้นะครับ มดแดงครับมดแดง นี่ครับข้างใน เนื้อของมันนะครับรสชาติก็ อร่อยครับหวาน เข็มป่านะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ได้รู้จัก ได้ย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กๆนะครับไป กินผลไม้สมัยเด็กๆนะครับ สงสัยน่าจะมีแค่นี้แหละครับในสวนยาง อันรกๆของผม นะครับ ครับผมก็วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิป วิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปหา ชิมผลไม้อย่างอื่นกันต่อนะครับ ดูว่าผลไม้บ้านๆมี ผลไม้อะไรน่าสนใจบ้างน่ากินบ้างนะครับ ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนครับผมบ๊ายบาย